สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ต้องการสกุลเงินที่ทรงอำนาจที่มีเสถียรภาพเพียงพอที่จะมีบทบาทเพิ่มขึ้นในการค้าโลก แต่การกลับมาของโดนัลด์ทรัมป์ดูเหมือนจะท้าทายความทะเยอทะยานดังกล่าวค่ะเงินหยวนเสี่ยงต่อแรงกดดันขาลงหลายปี ระหว่างการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีทรัมป์และการคุกคามของสงครามการค้าอีกครั้งกำลังกระตุ้นให้เกิดการเดิมพันกับสกุลเงิน ซึ่งนักวิเคราะห์คาดว่าเงินหยวนจะทะลุจุดต่ำสุดในรอบ 17 ปี เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในปีหน้า โดยผู้สังเกตการณ์ที่มองเห็นตลาดหมีมากที่สุด คาดการณ์ว่าเงินหยวนจะอ่อนค่าลงประมาณ10%เงินหยวนมีความเสี่ยงมากกว่าในช่วงสงครามการค้าครั้งล่าสุด อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลจีนต่ำกว่าอัตราผลตอบแทนของสหรัฐมาก บริษัทต่างชาติกำลังดึงเงินทุนกลับ การเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นหย่อมๆ และภาวะเงินฝืดอาจฉุดอัตราดอกเบี้ยให้ต่ำลงอีก แรงกดดันขาลงของเงินหยวนมีแนวโน้มจะรุนแรงขึ้น เป็นความเห็นของอดัมวูฟ นักเศรษฐศาสตร์ตลาดเกิดใหม่จาก Absolute Strategy Research กล่าวว่าธนาคารกลางจีนมีแนวโน้มจะสนับสนุนเงินหยวนต่อไปอีกระยะหนึ่ง เนื่องจากเสถียรภาพทางการเงินมีความเสี่ยงมากขึ้น แต่หากสงครามการค้าเริ่มต้นขึ้น ธนาคารกลางจีนย่อมให้ค่าเงินอ่อนตัวลง เพื่อปกป้องการส่งออกของจีน และสร้างจุดยืนในการเจรจาค่ะ ไปต่อกันที่อินเดียกันบ้างค่ะ ที่ Indo-Pacific News โพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X อ้างอิงสำนักข่าว PTI รายงานว่าองค์กรวิจัยและพัฒนาป้องกันประเทศอินเดีย ประสบความสำเร็จในการทดสอบยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือ Hypersonic Missile พิสัยการยิงไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร นอกชายฝั่งรัฐโอริสา สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอินเดียแถลงการอย่างเป็นทางการระบุว่าขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบให้สามารถบรรทุกหัวรบได้หลากหลายประเภท โดยผลการทดสอบจากสถานีเรือตรวจการที่ติดตั้งในระยะไกลยืนยันว่าขีปนาวุธสามารถทำการหลบหลีกในช่วงสุดท้ายของการบินได้และเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำสูง ราชนาถซิงห์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอินเดียโพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X ระบุว่านี่คือหมุดหมายประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญที่ผลักดันให้อินเดียก้าวสู่กลุ่มประเทศชั้นนำที่มีขีดความสามารถด้านเทคโนโลยีทางทหารชั้นสูงและมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์สำนักข่าว PTI รายงานค่ะว่า การทดสอบครั้งนี้มีการติดตามการทำงานของขีปนาวุธด้วยระบบตรวจจับและติดตามหลากหลายระบบที่ติดตั้งในพื้นที่ปฏิบัติการต่างๆเพื่อประเมินประสิทธิภาพการทำงานในทุกมิติซึ่งความสำเร็จครั้งนี้ถือเป็นการตอกย้ำศักยภาพของอินเดียในการพัฒนาอาวุธยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนสูงหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้พัฒนาขีปนาวุธข้ามทวีปและขีปนาวุธนำวิถีหลายรุ่นซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอินเดียที่กำลังก้าวสู่การเป็นมหาอำนาจทางทหารระดับโลกค่ะ ยังอยู่ที่เอเชียแต่ว่าไปที่จีนกันบ้างค่ะที่ TWZ รายงานว่า China State Shipbuilding Corporation หรือ CSSC บริษัทต่อเรือยักษ์ใหญ่ของรัฐบาลจีนเปิดตัวแนวคิดเรือดำน้ำไร้คนขับพลังงานดีเซลไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในงานจูไห่แอร์โชว์โดยมีขนาดเทียบเท่าเรือดำน้ำแบบมีลูกเรือที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันสร้างความฮือฮาในวงการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ CSSC เรียกโครงการนี้ว่าเรือดำน้ำไร้คนขับปฏิบัติการพิเศษขนาดเล็กแม้จะมีความยาว 38-43 เมตรระวางขับน้ำ 380-450 ตันใหญ่กว่าเรือดำน้ำจิ๋วแบบมีลูกเรือของเกาหลีเหนือชั้นซังโอและใกล้เคียงกับเรือดำน้ำโจมตี Type 206 ของเยอรมนีซึ่งสามารถดำน้ำได้ลึก 300-450 เมตรความเร็วสูงสุด 20 นอตมีพิสัยทำการใต้น้ำ 3,000 ไมล์ทะเลและบนผิวน้ำ 10,000 ไมล์ทะเล โดยการออกแบบมี 3 รูปแบบตามภารกิจค่ะก็คือ Type A บรรทุกตอร์ปิโดและขีปนาวุธ 8-12 ลูก Type B รองรับหน่วยรบพิเศษ 6-8 นายพร้อมอุปกรณ์และ Type C บรรทุกทุ่นระเบิด 8-12 ลูกหรือยานใต้น้ำไร้คนขับขนาดเล็กค่ะ ไปต่อกันที่ราคาทองคำค่ะที่นักวิเคราะห์และเทรดเดอร์ได้ทำงานล่วงเวลาเพื่อกำหนดบริบทของความเคลื่อนไหวและเพื่อพยายามกำหนดแนวโน้มพื้นระยะสั้นสำหรับทองคำหลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวลดลงจากระดับสูงสุดที่ 2,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์เมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนมาอยู่ที่มากกว่า 2,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในสัปดาห์นี้ขณะเดียวกันถึงแม้ว่าผู้ถือทองคำจะรู้สึกสบายใจเมื่อได้รับรู้ว่ากระแสลมท้าทายระยะกลางและระยะยาวที่อยู่เบื้องหลังทองคำแท่งยังคงมีผลอยู่แต่พวกเขาก็ยังคงวิตกกังวลกับราคาทองคำที่ลดลงต่อวันค่ะ โดยสัปดาห์นี้เพียงสัปดาห์เดียวราคาทองคำร่วงลงเกือบ5% นับเป็นการลดลงรายสัปดาห์ที่มากที่สุดในรอบเกือบ3ปี นักวิเคราะห์ตลาดอาวุโสของ FX Pro ระบุว่าจากจุดสูงสุด ตอนนี้ราคาโลหะสูญเสียไปมากกว่า 250 ดอลลาร์ หรือประมาณ9%ทำให้นี่เป็นภาวะตกต่ำที่ยั่งยืนที่สุดนับตั้งแต่ต้นเดือน แต่อย่างไรก็ตามอีกด้านหนึ่งค่ะ เขาชี้ให้เห็นว่าถึงแม้จะมีการกลับตัวอย่างรวดเร็ว แต่ราคาทองคำที่พุ่งขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว หมายความว่าแม้แต่การลดลงเหลือ 2,400 ดอลลาร์ ก็เป็นเพียงการปรับฐานเท่านั้น โดยนำราคากลับมาที่ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 200 วัน โดยอัตราการลดลงในปัจจุบัน ทองคำอาจถึงระดับนี้ก่อนสิ้นปีค่ะ ปิดท้ายกันที่นายกรัฐมนตรีอินเดียนเรนทราโมดิค่ะ ที่เดินทางเยือนไนจีเรียเป็นจุดแรกในการเดินทางไปร่วมประชุม G20 ที่บราซิล เพื่อพบปะหารือกับนายโบลาตินูบู ซึ่งเป็นประธานาธิบดีไนจีเรีย ท่ามกลางความพยายามของทั้งสองประเทศ ในการผลักดันบทบาทบนเวทีโลกให้มากขึ้นการเยือนครั้งนี้ถูกขนานนามจากนิวเดลีว่าเป็นการพบปะระหว่างหุ้นส่วนธรรมชาติของประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดของโลกซึ่งก็คืออินเดีย และประชาธิปไตยที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาอย่างไนจีเรีย โมดีโพสต์ข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ระบุถึงความหวังว่าการเยือนครั้งนี้จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคี ขณะที่ประธานาธิบดีตินูบูก็ย้ำถึงการขยายความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ประเด็นสำคัญของการหารือคือการผลักดันให้มีการปฏิรูปคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ UNSC ที่ปัจจุบันมีสมาชิกถาวร 5 ประเทศ ซึ่งก็คือสหรัฐ รัสเซีย จีน ฝรั่งเศส และอังกฤษ ซึ่งมีอำนาจยับยั้งหรือวีโต้ โดยทั้งอินเดียและไนจีเรียต่างต้องการที่นั่งถาวรใน UNSC เพื่อสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มุ่งสู่ระบบหลายขั้วอำนาจมากขึ้น อินเดียในฐานะประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกถึง 1,400 ล้านคน หรือ 1 ใน 6 ของประชากรโลก และเป็นมหาอำนาจนิวเคลียร์ พยายามผลักดันที่นั่งถาวรใน UNSC มาอย่างยาวนาน ขณะที่ไนจีเรียซึ่งมีประชากรมากที่สุดในแอฟริกาที่ 220 ล้านคน ก็กำลังแข่งขันกับแอฟริกาใต้ เพื่อเป็นตัวแทนของทวีปแอฟริกาใน UNSC ค่ะนอกจากนี้ทั้งสองประเทศก็มีความเชื่อมโยงผ่านกลุ่ม BRICS โดยอินเดียเป็นหนึ่งในสมาชิก 9 ประเทศ ร่วมกับบราซิล รัสเซีย จีน แอฟริกาใต้ อิหร่าน อียิปต์ เอธิโอเปีย และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ขณะที่ไนจีเรียมีสถานะเป็นประเทศพันธมิตร โดยยังไม่ได้รับสมาชิกภาพเต็มรูปแบบ ท่ามกลางข้อกล่าวหาว่าแอฟริกาใต้พยายามขัดขวางไนจีเรียค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัย รายงานค่ะ